สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เป็นการมาไหว้พระ ขอพรครับแต่เช้า ดูบรรยากาศยังไม่มีใครมาเลยครับ ก็จะไป เข้าไปไหว้พระพุทธรูปหินอ่อน ที่ ได้อัญเชิญมาจากประเทศพม่าครับ อัญเชิญมาไว้ที่วัดดอนแก้วแล้วก็มา แวะกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็อร่อยมากครับรสชาตินี่ แปลกมาก ราคาก็ถูก อร่อยครับ